เดี๋ยวมันเปิดได้จริงนะน้ำอ่ะ
อ่ะกินน้ำกินน้ำ
อันนี้ในตรงนี้โอ้ใส่ เปิดน้ำเนี่ยแม่แม่เอาถ่านมาใส่ดิมันเปิดน้ำได้จริงเลยน้ำไหลเข้านี่จริงๆเลย
เดี๋ยวเปียกแล้วเธออีก
น้ำไหลจริงๆเลยดูดน้ำขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวกำลังให้กให้นี่ชี้ชอบชี้ชอบ กิน เฮ้ยดีใจดีใจ นี่อะไรคะล้างจานเหรอคะชี้ล้างจานสิคะ ล้างจานหน่อยล้างมือหน่อยดิล้างมือดิเออเปิดน้ำด้วยเปิดน้ำด้วย
เปิดเปิดน้ำเปิดน้ำ
โอ้ล้างมือว่ะล้างมือว่ะโอ้โหล้างมือว่ะล้างมือว่ะเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นตื่น โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นยาย่าตื่นเต้น
ดูที่เตาแก๊สนี้
โอ้ยเตาแก๊สไว้เตามา
มีหนุ่ม
เนี่ยไอเตาแก๊สอะมันมีเสียงเสียงแบบเสียงเหมือนเตาแก๊สเลย
วางเต็ม ไหนว่าเตาแก๊ส เนี่ยเหรอ
เออ
ใส่สักกี่ก้อน
เสียงเหมือนเตาแก๊สเลยดูชีชี้กินน้ำใหญ่เลยจะเป็นบ้า ชี้กินน้ำใหญ่เลย
โอ้ที่อะไร
นี่กำลังจะทำ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์สระเด็ก เคาน์เตอร์น้ำ สักครู่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ทำโดยช่างโกะนี่ช่างโกะครับผมช่างโกะสารวัตรช่าง อ่า ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้ ช่างโกะช่างโกะ ใกล้เสร็จแล้ว ล้างจานดิเฮ้ยล้างจานไม่ใช่ตรงนั้นล้างจานตรงนี้ เออน้ำไหลแล้ว อืมเปิดล้างจาน เออเปิดดิล้างดิ เออล้างโพด นี่วางล้างมาวางไว้นี้ เออ อืม นี่อ่างเป็นไงเป็นไงน้องชอบเลยล้างผักดิชีล้างผักดิ อืม ปิดน้ำด้วยปิดน้ำดิ ปิดน้ำก่อนปิดน้ำก่อน เออปิดน้ำแล้ว